สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้ครูก็จะมีของเล่นมาให้เราทำเหมือนกับทุกๆครั้ง เพียงแต่จะมีความแตกต่างตรงที่เราจะต้องหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านเอามาทำของเล่นชิ้นนี้ เราเรียกชื่อมันว่ายานสำรวจตะเกียบคู่ เนื่องจากมันจะประกอบด้วยตะเกียบคู่ยึดกันชนหน้าและกันชนหลังไว้ด้วยกัน ส่วนล้อทำจากแผ่น CD ประกอบติดกับโครงล้อ ทั้งโครงล้อและกันชนหน้าหลังจะทำจากกระดาษกล่อง ส่วนพลังงานก็ใช้จากหนังยางซึ่งรัดจากตะเกียบแต่ละข้างผ่านโครงล้อผ่านรู CD ไปยึดตะเกียบอีกด้านหนึ่ง หนังยางที่ใช้เป็นหนังยางต่อกัน 4 ทบเพื่อให้มีความยาวพอเพียงที่จะรัดตะเกียบทั้ง2ชิ้น ตรงตำแหน่งรูของ CD มีไม้ลูกชิ้นติดเทปอยู่ตรงกลาง เพื่อแยกให้หนังยางแต่ละเส้นอยู่กันคนละฝั่ง ดังนั้นเมื่อเราออกแรงหมุน CD หนังยางทั้งสองเส้นก็จะตีเกลียวผ่านไม้ลูกชิ้น จนกว่าหนังยางจะตึง และเมื่อปล่อยลงบนพื้น หนังยางก็จะคลายตัว ฉุดให้ CD หมุนไปในทิศทางตรงข้ามกับที่เราหมุนไว้แต่ตอนต้น ก็จะทำให้ยานสำรวจนี้เคลื่อนที่ไปได้ เรายังสามารถประดับตกแต่งยานสำรวจนี้เพื่อให้มีสีสันตามที่เราคิด เช่นในกรณีนี้ครูติดกระดาษสีธงชาติไว้ตรงส่วนท้าย ก็ลองเริ่มกันดูนะครับ เริ่มจากกระดาษกล่อง ซึ่งก็จะเป็นกระดาษกล่องอะไรก็ได้ เราจะทำโครงล้อนะครับ ก็จะตัดเป็นแถบกว้างประมาณ 2 เซนกว่าๆ ยาวประมาณ 17 เซน และก็พับครึ่งจำนวน 2 ชิ้นเพื่อจะติดทั้ง 2 ด้านของแผ่น CD ตรงกลางของรอยพับโครงล้อก็จะต้อง ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งก็จะเป็นรูสี่เหลี่ยมสำหรับให้หนังยางร้อยผ่านไปได้ทั้งสองเส้น จากนั้นก็จะติดโครงล้อกับแผ่น CD ทั้งสองด้านด้วยเทปหน้าเดียวหรือจะใช้เทปกาวหุ้มไว้อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นคงก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นหนังยางครับ เราจะใช้หนังยาง 4 เส้นต่อกัน เพื่อให้ได้ความยาวพอเพียงที่จะยึดตะเกียบทั้งสองด้าน จะต้องทำทั้ง2เส้นนะครับ เพราะว่าเราจะต้องร้อยผ่านรู CD ทั้ง2เส้น แล้วก็แยกตรงกลางด้วยไม้ลูกชิ้น ซึ่งจะติดเทปอยู่ตรงส่วนกลางของรูกลมของ CD ต่อไปก็จะเป็นการสร้างกันชนนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกัน ก็จะเป็นกระดาษกล่องอีก เช่นเคยนะครับ ความยาวก็ประมาณ 18 เซนติเมตรของกันชนแต่ละด้าน ซึ่งจะประกอบด้วยกระดาษกล่องพับเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็กะเอาโดยประมาณก็ได้นะครับ ก็ให้มีความกว้างประมาณ 2 เซนกว่าๆ เมื่อพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ก็จะใช้เทปกาวตรึงไว้ไม่ให้เขาคลายตัว จากนั้นก็จะเจาะรูของกันชนนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ห่างจากขอบประมาณ 1 เซนติเมตรก็ให้อยู่ในแนวตรงกันนะครับ พอประกอบเสร็จก็จะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยม เนื่องจากปลายของตะเกียบที่ยื่นออกมาจากกันชนทั้งหน้าและหลัง มีความยาวน้อยนะครับ อาจจะหลุดได้ ดังนั้นจึงใช้หนังยางอีกด้านละ 1 เส้น รัดไว้ตามที่เห็นในรูปนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าเราจะเสียบตะเกียบเข้าไปที่กันชนเพียงด้านเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะร้อยหนังยางคล้องกับตะเกียบด้านหนึ่งทั้งสองเส้นหนังยางที่ต่อกันไว้แล้วนะครับร้อยทั้งสองเส้นจากนั้นจึงสอดผ่านโครงล้อที่ทำด้วยกระดาษนะครับผ่านไปยังรูของแผ่น CD แล้วก็ทะลุไปที่รูของโครงล้ออีกด้านหนึ่งเพื่อจะไปรับกับตะเกียบอีกด้านหนึ่งนะครับ ถึงตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า CD ก็ถูกยึดไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับก็จะสอดกันชนอีกด้านหนึ่งเข้ากับตะเกียบทั้งสองชิ้นจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย CD หมุนได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ตีเกลียวหนังยางด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีเศษไม้ลูกชิ้นยาวประมาณสัก2นิ้วนะครับติดเทปกาวเหมือนกับรูปเพื่อจะแยกหนังยาง2เส้นออกจากกันดังนั้นเมื่อเราหมุนแผ่น CD ไม้ลูกชิ้นก็จะหมุนตามแผ่น CD เพื่อจะกวักให้หนังยางตีเกลียวในทุกๆรอบที่เราหมุน ถึงตรงนี้ ยานสำรวจตะเกียบคู่ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะเอาไปทดลองวิ่งบนพื้นที่จริงได้แล้วครับก็หวังว่าทุกคนจะทำได้สำเร็จนะครับเอาใจช่วยสวัสดีครับ